Action อ้าย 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 ฮู้บ่ห้องน้ำอยู่ไส
ข้างหลังนู่นเลย เดินตรงไป
ตรงนี้เลยบ่
Yeah, yeah.
อ้าย เฮ็ดหยังน่ะ เก็บกำแพงเด้ แกเฮ็ดหยังเนี่ย
คือผมเห็นแล้วครับ คือ
คุณรู้ไหมครับว่าการที่ทำอย่างเงี้ย มันเสียทรัพย์สินของโรงเรียน
ผมขอโทษครับ ทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ถือว่าครั้งแรก
ที่เราอยากเฮ็ดเด้อ
ครับผม
ห้องนี้ดีกว่า ทำไมห้องนี้มันสั่นๆ วะ อุ้ย อ้าย เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
คุณทำอนาจารอย่างนี้ได้ไง
โทษครับ
รู้ไหมมันเสื่อมเสียชื่อเสียงโรงเรียนแค่ไหน คุณรีบออกมานี่เลย
ห้องนี้เป็นหยังวะเนี่ย อุ้ย ห้องนี้มันไม่เป็นวะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
คุณเล่นสารเสพติดในโรงเรียนได้ยังไง
ขอโทษครับ
ขอโทษพี่ คุณมากับผมเลย
อย่าครับพี่
คุณควรปรับทัศนคติของคุณนะ
อย่าเฮ็ดเด้อ อย่า
และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเด้อ
ให้อภัย ครับ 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 ตกใจนะครับ ไปพวกเรา
อ้าย อ้าย ลูกทองเลยล่ะ เฮ้ย อ้าย อ้าย เฮ็ดหยังเนี่ย อ้าย เฮ็ดหยัง
กินน้ำครับ
น้ำหยังเนี่ย
น้ำโค้กครับ
อ๋อ น้ำโค้ก หยิบมาเด้ ดีเหมือนกันนะเราอะ เอ๊ะ แม่ ไม่แม่เลยนะ
เฮ้ย มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ ไป
เฮ้ย ทำไมวะ
เออ รู้ไหมเพื่อนที่ติดอะมันดีแค่ไหนรู้ไหม
ขอโทษครับ
คุณถึงขนาดทำนะครับ
ครับ ผมจะไม่กินแล้วครับ
เออ ทีหลังจะแบ่งเด้อ แบ่งเลยเด้อ แหม ขอเด้อ